Traffic Channel TV Online สวัสดีครับ Traffic Channel TV Online ในช่วง Breaking News วันนี้ครับ มีข่าวความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ ด้วยมีเหตุ รถบรรทุกฟางอัดนะครับ เต็มรถเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เกิดเหตุขึ้นนั้น ไฟได้ไหม้รถบรรทุก หนำซ้ำคนที่ขับรถบรรทุก ยังถูกทำร้ายร่างกายจากชาวบ้าน ที่อยู่ในเหตุการณ์ เราไปดูเหตุการณ์ที่ระทึกขึ้นในครั้งนี้ครับ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เมื่อเวลา 16:10 น.ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุไฟไหม้รถ10 ล้อขนฟางอัด เหตุเกิดที่หมู่บ้านโคกกล้วยตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ผู้สื่อข่าวจึงเร่งไปยังที่เกิดเหตุ ไปพบกับควันขโมงเต็มถนนลาดยางรถที่ขับมาในเส้นทางนี้ไม่สามารถขับผ่านไปได้เพราะไฟลุกท่วมรถบรรทุกฟางอัดอย่างรุนแรงพร้อมกับมีเสียงระเบิดเป็นระยะระยะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงจุดเกิดเหตุและได้เร่งดับเพลิงโดยด่วนเพราะไฟไหม้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนื่องจากฟางอัดที่ขนมานั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้การควบคุมเพลิงในครั้งนี้เต็มไปด้วยความยากลำบากใช้เวลานานเกือบชั่วโมงกว่าจะหยุดเพลิงในครั้งนี้ได้ และใช้น้ำในการดับเพลิงหลายคันรถ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่มีแค่จุดนี้ จุดประเด็นสำคัญก็คือมีการลงไม้ลงมือกับคนที่ขับรถบรรทุกฟางอัดที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ โดยชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ยังบอกกับผู้สื่อข่าวอีกว่า ชายผู้ก่อเหตุดังกล่าวอายุราว 40 ปีได้ตบคนขับรถบรรทุกฟางอัดและใช้ถ้อยคำที่หยาบคายหลังจากนั้นก็มีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดความชุลมุนกันพอสมควรต่อมาผู้สื่อข่าวได้พบกับภรรยาของคนขับรถฟางอัดดังกล่าว ที่กำลังอยู่ในความวิตกกังวลและกลัว ผู้สื่อข่าวจึงขอข้อมูลที่มาที่ไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ ให้เรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ไฟไหม้จนมาถึงวินาทีโดนชาวบ้านตบหน้า นางยี่หวาแดงศรีอายุ 50 ปีอยู่บ้านสกรอมตำบลตะเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ภรรยาคนขับรถบรรทุกฟางอัดดังกล่าว เล่าว่าตนและสามีได้ไปขนฟางอัดก้อนมาจากอำเภอรัตนบุรีมุ่งหน้ามาอำเภอลำดวนระหว่างเดินทางมา ตนได้ให้คนคอยดันสายไฟสองข้างทางอยู่เป็นระยะ ซึ่งเป็นพี่ชายกับหลานชาย และพอมาถึงจุดที่มีสายไฟต่ำและฟางที่ขนมาได้เกี่ยวกับสายไฟ ซึ่งคนในรถไม่มีใครทราบเลยว่า สายไฟในจุดที่เกิดเหตุนั้นมีการชำรุด และได้เกิดการ spark ขึ้นทำให้เกิดไฟลุกท่วมฟางที่ขนมาอย่างรวดเร็ว ตนได้บอกสามีที่ขับรถมาว่ารีบๆขับออกไปจากจุดนี้ ไปลงทุ่งนาไม่ต้องเสียดายรถ แต่พอมาถึงทุ่ง ตนคิดว่าจะหักลงทุ่ง แต่พอเบรกเจอความร้อนทำให้เบรกเสียหายไม่สามารถที่จะบังคับรถได้ ได้แต่ประคองรถมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่เกิดเหตุหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ ไฟได้ลุกลามจนถึงห้องคนขับ คนขับจึงตัดสินใจกระโดดลงจากรถ และได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลตามตัว จึงพาสามีไปนั่งพัก ในจังหวะนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 40 ปีเข้ามาตบหน้าสามีของตน ตนจึงถามว่า ตบเขาเรื่องอะไร ผู้ชายคนดังกล่าวก็กลับใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย และต่อว่าคนขับรถว่าขับรถมาในหมู่บ้านทำไม สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ตนจึงได้ตอบกลับไปว่า เรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอก แค่นี้ก็ทุกข์มากพอแล้ว อย่าซ้ำเติมกันอีกเลย และตนก็บอกกับผู้สื่อข่าวอีกว่า จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และจะแจ้งความที่สภ.ลำดวนต่อไป อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และสรุปสำนวนคดีอุบัติเหตุ และก็เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
พี่คนหนึ่งอะนะ
ครับ
พี่เจ้าของรถจริง ๆ เลย แต่น้องแฟนฉันน่ะคนขับ
ครับ
จ้าพอมาถึงตรงนั้นน่ะไฟมันปากันเขาว่า
เกิดจาก
ตรงหน้าวัดอะเขาว่าไม่เขาว่าสายไฟที่ว่ารถพ่วงก็รถอะไรอะ
ฟาง
รถมันชนขาดทีนี้
อันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากรัตนะจ้า
รัตนะบ่
จ้า
จะไปที่ไหนครับ
จะไปที่ลำดวนที่บ้านตะกรอมบ้านตะเปียงเตีย
ขับขนฟางอัดมาแล้วไปเกี่ยวสายไฟ
มันก็ไม่รู้ยังไงอะแต่พี่อุ้ยเขาบอกมันแฟบแฟบทีนี้ มันจอดไม่ทัน
ครับ
มันจอดเรียกจอดแล้วก็มองกันอย่างเงี้ยพี่คนมองมันจอดไม่ทัน
มาเห็นอีกทีก็เป็นสภาพแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ
จ้ามันนั่นมันก็ลงจากรถกันแฟนก็วิ่งมากะจะเข้าตรงที่มีน้ำมันเข้าไม่ได้
อ๋อเข้าไม่ได้แล้วมากันกี่คนพี่
มากันหนึ่งน้องสะใภ้สองผู้ใหญ่ สามลูกชายสี่ลูกสาวอีกคนหนึ่งและฉัน แล้วก็หลานและพี่เสือห้าหกเจ็ดคน
แล้วมารู้ตัวอีกทีตอนไหนตอนที่มันไหม้แล้วใช่ไหม
รู้แต่ว่ามันไหม้แล้วพี่ที่อยู่ข้างบนมันก็บอกแล้วไอ้นี่เลยไฟไหม้แกก็ดันตกออกมาแล้วแต่มันไม่ชนะ ก็เลยบอกน้องชายว่าเรียกรถเรียกรถพอวิ่งมาให้ กะใจมันหล่นน่ะทีนี้มันนอกความที่เราไว้แน่นน่ะ
อ๋อ ก็ไม่ทันแล้วเนาะมาเห็นงี้เนาะ
จ้าไม่ทันดูคนนั้นมาตบคนขับรถอีก
ใครมาตบด้วยเหรอตบคนขับด้วยเหรอ
จ้าฉันก็เอ้ามึงตบทำไมเราก็พูดอย่างนี้นะ
แล้วคนที่ตบเป็นใครครับ
คนในหมู่บ้านนี้แหละ
เดี๋ยวพี่อยู่นิ่งๆผมถามก่อน
คนที่นี่แหละเราก็ทุกข์มาแล้ว
ตบเลยเหรอตบเลยเหรอ
เขาตบถามเลย
รู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้จัก
มาถึงก็ตบใส่เลยใช่ไหม
ค่ะเขาตบเลยว่ากูบอกมึงขับมาทำไมทางนี้ แล้วเราคิดว่ามันจะเรา
ตบแล้วเขาพูดว่าไงต่อครับ
เขาก็บอกว่าบอกเอ้าทำไมถึงตบแค่นี้เราก็เสียใจพอแล้วทำไมกูตบแล้วมีติดมือกูมาไหมเขาว่าอย่างเงี้ย
คนที่โดนตบคนไหนพี่
Traffic Channel TV Online.